อาจจะมี PM สองจุดห้า มากนิดหน่อย ถ้าจะให้ดีก็ต้องจัดการเรื่อง PM สองจุดห้า เพื่อให้อากาศดีๆให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้หายใจคล่องขึ้นอยู่ในสภาพสุขอนามัยที่ดี ที่เราเน้นก็คือเรื่องของสวัสดิการเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมด เราเรียกว่า proactive welfare เรียกว่าสวัสดิการเชิงรุก ถ้าเราสามารถมีสวัสดิการครบถ้วนเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะมีความสุขมีความปลอดภัย เรื่องอีกเรื่องที่อยากจะแก้ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม เช่น PM สองจุดห้า น้ำท่วมน้ำแล้งอะไรที่เป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยอยู่ในส่วนที่ปลอดภัย Clean Election คือการเลือกที่บริสุทธิ์เลือกตั้งบริสุทธิ์แต่นักการเมืองก็ต้องบริสุทธิ์ด้วย ถึงจะเข้าไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงครับ สิ่งที่เรามองเนี่ยที่ปัญหาทุกวันเนี่ยเกิดจากนักการเมืองซึ่งถ้าการเมืองไม่สะอาดหรือไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันก็นำไปสู่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆ เราเนี่ยได้ผู้สมัครที่เป็นออร์แกนิกเลยนะฮะความตั้งใจที่มาช่วยทำงานวันนี้การทำงานต้องเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเอาปัญหาที่แท้จริง เราอย่าไปมองเรื่องของการเมืองมาก เราใช้การบริหารนำการเมืองครับ อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันเลือกตั้งทั่วไปของประเทศไทยอำนาจทั้งหมดอยู่ในมือของพี่น้องประชาชนแล้วนะครับถ้ามีโอกาสขอให้เลือกพรรคโอกาสใหม่เข้าไปเพื่อโอกาสดีๆของคนไทยทั้งประเทศครับ